ค่ะวันนี้เราจะมาทำคุกกี้ไหมทองกันนะคะ หน้าตาแบบนี้นะคะ คือไหมทองตัวนี้เราจะเลียนแบบของ ตัวไหมนะคะที่ ทำผ้าไหมนะคะพื้นบ้านตัวนั้นนะคะ แล้วก็ ตัวไหมนี้นะคะก็จะรับประทานใบหม่อนนะคะ นะคะตัวคุกกี้ก็จะเป็นคุกกี้เหมือนเป็นพายร่วนๆนิดนึงนะคะตัวนี้ นะคะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำแป้งกันก่อนนะคะ แป้งคุกกี้ไหมทองนะคะ เราก็จะใช้แป้ง บัวแดงนะคะ หรือแป้งเค้กได้หมดนะคะสองตัวนี้นะคะ ใช้เนี่ยแป้งเค้กก็พัดโบกนะคะอันนี้แม่ขุนทองใช้แป้งเค้กนะคะ หรือใครมีแป้งบัวแดงนะคะ ก็ใช้แป้งบัวแดงได้นะคะสี่ร้อยกรัมนะคะ น้ำตาลทรายห้าสิบกรัมนะคะ มีกลิ่นตามที่เราชอบนะคะ กลิ่นวานิลากลิ่นนมเนยนะคะ หรือกลิ่น วานิลาบัตเตอร์อะไรได้หมดนะคะ แล้วแต่เราหรือบางคนไม่ชอบกลิ่นเลยก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ จะมีเนยสดนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบกรัม เนยขาวหนึ่งร้อยกรัมนะคะ ไข่ไก่นะคะฟองตัวนี้นะคะ เราใช้ครึ่งฟอง นะคะ มีนมสดแช่เย็นนะคะหนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวงนะคะ เราจะมาเตรียมนมก่อนนะคะ ก็จะผสม นะคะนม นมสดนะคะ ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ผสมกับน้ำตาลลงไปเลยนะคะ ผสมไข่ไก่ไปครึ่งฟองนะคะ นะคะ แบ่งไปครึ่งนึง นะคะ คนให้เข้ากันนะคะ ก็ใส่ กลิ่น ลงไปนะคะ สักประมาณหนึ่งช้อนชากะเอานะคะ ไม่ต้องไปเป๊ะอะไรมาก คนให้เข้ากันนะคะ เตรียมไว้นะคะ ที่จะใส่ในแป้ง เราก็จะ ผสมเนยสดกับ ผสมเนยสดกับเนยขาวลงไปเลยนะคะ เนยสดนะคะ ผสมไปกับเนยขาวนะคะ เพราะว่าบ้านเรามันร้อนนะคะ ต้องมีเนยขาวนิดนึงนะคะ เดี๋ยวแป้งพาย มันก็เหมือนแป้งพายทั่วไปนะคะ ตัวนี้ แป้งคุกกี้ที่เป็นแบบแป้งพายนะคะ ตัวนี้ง่ายๆ ไม่ต้องนวดไม่ต้องอะไรนะคะ คลุกให้เข้ากันก็พอแล้ว ก็ เราก็จะคลุก เนยสองชนิดนะคะ รวมกัน คลุกคร่าวๆนะคะ ก็ใส่แป้งลงไปนะคะ ใส่แป้งลงไปเลยค่ะ แล้วก็มันก็จะพยายามคลุกให้เป็นทรายนะคะ อย่าไป อย่าเพิ่งไปนวดนะคะ ไม่ต้องนวดนะคะ คลุกๆกันให้เนื้อแป้งเป็นทรายนะคะ เป็นทรายๆแบบนี้นะคะ ก็เข้ากันแล้วนะคะ ไม่ต้องนวดนะคะ เน้นว่าให้คลุกนะคะ เป็นทรายแบบนี้ร่วนๆนะคะ เราก็จะใส่ของเหลวลงไปเลยนะคะ ที่เราผสมไว้นะคะ ก็คลุกให้เข้ากันนะคะ เราก็จะสังเกต ถ้าคือมันอยู่ที่อากาศด้วยนะคะ ทำคุกกี้พวกนี้นะคะ ถ้าแป้งมันเหลวเกินไปนะคะ ที่ดูนะคะ เราก็จะทยอยใส่แป้งลงไปครั้งละหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แบบนี้ง่ายๆเลยนะคะ ผสมไปแล้วก็ คือมัน มัน มันใช้อีกไม่มากนะคะ ให้มันพอเป็นก้อนนะคะ ที่เรารู้สึกว่ามันไม่เหลวเกินไปนะคะ ป้องกันไว้นะคะ บางคนไข่อาจจะใบใหญ่นิดนึงอย่างนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ ไม่ได้มีกฎกติกาตายตัวนะคะ นะคะ ก็อันนี้ยังอ่อนตัวอยู่นะคะ เราก็จะเพิ่มอีกหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ไม่ตายตัวแบบนี้ เพิ่มแป้งนะคะ อันนี้ก็ได้แล้วนะคะอันนี้เป็นคุกกี้ที่ง่ายมากนะคะ ไส้ก็จะเป็นไส้สับปะรดนะคะ นี่แม่ขุนทองไม่ได้ทำไส้เองนะคะ ซื้อที่ร้านเบเกอรี่ เดี๋ยวตอนที่ปั้นไส้นะคะ แล้วก็ปั้นตัวคุกกี้เดี๋ยวเราก็จะเห็นนะคะ นะคะ ก็ได้แล้วนะคะ เราก็สังเกตว่าตัวแป้งนะคะ เรากิ้งไปในกะละมังนะคะ ก็มันก็จะกินแป้งไปหมดเลยนะคะ แบบนี้นะคะ ไม่มีอะไรที่แฉะนะคะ กะละมังสะอาดเรียบร้อยอย่างนี้นะคะ พิสูจน์อย่างนี้นะคะ ก็จะใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพักแป้งนะคะ ก็ใส่ถุงซิปไว้ก็ได้นะคะ หรือจะใส่แรปไว้ได้หมดนะคะพักแป้ง ยี่สิบ นาทีนะคะ หรือบางคนนะคะ มีธุระปะปังที่จะทำนะคะ เราทำแป้งไว้นะคะ แล้วก็พักค้างคืนไว้ได้เลยนะคะ ตอนเช้าถ้าเราจะมาปั้นคุกกี้นะคะ เราก็เอาออกมาวางที่อุณหภูมิห้องนะคะ ให้คุกกี้อ่อนตัวนิดนึง แล้วก็มาปั้นใส่ไส้นะคะ แล้วก็อบได้เลยนะคะ ง่ายๆ นี่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวไปแช่ไว้ในตู้เย็นนะคะ จะค้างคืนหรือ ยี่สิบ นาทีแล้วมาปั้นก็ได้นะคะ แต่หลังจากเราเอาพักแป้งไว้นะคะ อันนี้แม่ขุนทองพักไว้ค้างคืนนะคะ ใครจะพัก ยี่สิบ นาทีแล้วก็มาปั้นก็ได้นะคะ อันนี้บังเอิญติดธุระนะคะ เราก็เอาออกมาตอนเช้านะคะ ให้มันคลายตัวแบบนี้นะคะ จากมันก็ถ้าใส่ในตู้เย็นก็จะแข็ง นะคะ เดี๋ยวเราก็เอาออกมาให้มันคลายตัวให้มันนุ่มขึ้นนะคะ เราจะได้ปั้นง่ายๆ เตรียมไม้กด คองแคงนะคะ ตัวนี้นะคะ อันนี้ขายที่ร้านเบเกอรี่ก็ไม่น่าจะเกิน ยี่สิบ กว่าบาทนะคะ สิบ กว่าหรือ ยี่สิบ กว่า แม่ขุนทองจำไม่ได้แล้วนะคะ ตรงนี้ จะมีไส้สับปะรดนะคะ สับปะรดกวนขายตามร้านเบเกอรี่นะคะ ประมาณ สี่สิบห้า บาท ค่ะเนี่ย แกะห่อออกแล้วนะคะ เขาก็จะเป็นแบบนี้ ค่ะ ง่ายๆ ถ้าเราอยากปั้นง่ายก็แช่ตู้เย็นก่อนนะคะ ปั้นเสร็จเราก็เรียงไว้บนจานนะคะ ปั้นเป็น ปั้นเป็นลูกๆอย่างนี้นะคะ เรียงไว้เลยนะคะ ค่ะ นี่นะคะไส้ที่เราปั้นไว้ ค่ะเรียงไว้ ก็เตรียมที่กดคองแคงนะคะ แล้วก็มีแป้ง ตัวนี้นะคะ เราก็เราไม่ต้องเอาออกมาจากถุงนะคะ เราเปิดถุง แล้วเดี๋ยวเราทยอยออกมาทีละนิดนะคะ นี่เตรียมถาดอบนะคะ ที่ทาเนยขาวไว้บางๆนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาปั้นคุกกี้แล้วนะคะ ก็หยิบออกมานะคะ ประมาณก้อนประมาณนี้ นะคะ ก้อนนี้ ครึ่งนะคะ อันนี้จะปั้นง่ายมากนะคะ แล้วก็ค่อยๆขยายก้อนแป้งนะคะ ขยายให้มัน ใหญ่เท่าที่จะใหญ่ได้นะคะ ตรงนี้นะคะ เราก็จะใส่ไส้ลงไปเลยนะคะ หยิบไส้มาหนึ่งก้อนนะคะใส่ไป แล้วก็ปิดให้มิดนะคะ ถ้าไม่มิดนะคะ เราก็สามารถที่จะเอาแป้งมากดปิด ตัวนี้ได้นะคะ อันนี้ไม่มีอะไรตายตัวว่าปริมาณเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะคะ ขอให้ปิดไส้ให้มิด ค่ะตัวนี้ นี่ เราก็ปั้นได้แล้วนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะทำเป็นตัวหนอนนิดนึงนะคะ ตัวหนอนสั้นๆของเรานะคะ เลียนแบบไอ้ตัวที่เขาทอผ้าไหมนะคะ ตัวไหม ค่ะที่จะทอเป็นเส้นนะคะ แล้วก็เอาตัวกด คองแคงตัวนี้มานะคะ แล้วก็เอาไส้ลง เอ่อ เอา เอาแป้งวางลงนะคะ ก็ไถไปอย่างนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นลายของ ไหมนะคะ ตัวไหมคุกกี้ไหมทองนะคะ เรียงลงบนถาดนะคะ อันนี้หน้าตามันจะยังไม่เหลืองนะคะ เดี๋ยวเราต้องทาไข่แดงลงไปด้วยนะคะ ค่อยๆทำไปแล้วก็เรียงไปนะคะ เดี๋ยวจะทำเป็นตัวอย่างอีกนะคะ ตัวเล็กตัวใหญ่แล้วแต่เราเลยนะคะ ก็ทำเด็กๆก็ช่วยทำได้เนาะ ตอนนี้ช่วงนี้นะคะ เรียนออนไลน์เนาะ ก็ ทำแล้วก็สนุกนะคะ ตัวนี้ ค่ะปั้น ค่ะปิดไส้นะคะ ปิดให้มิดเลย อันไหนไม่มิดเราก็จิกจิก อ่า ไอตัวที่แป้งมาปิดอีกทีนึงนะคะ มาปะปะมันนะคะ ง่ายๆนะคะ เนี่ย อันนี้ก็จะตัวใหญ่ขึ้นมานะคะ ตัวไม่เท่ากันนะคะ คนแก่ทำสายตาก็ไม่นั่นนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็จะ กิ้งไปทางไหนก็ได้นะคะ กิ้งให้มันเป็นลาย นะคะ ลายมัน เดี๋ยวเราทา ไข่แดงจะเห็นลายชัดขึ้นนะคะ ค่อยๆเรียงไปนะคะ ค่อยๆทำแล้วก็ค่อยๆเรียง เดี๋ยวทำให้อีกตัวหนึ่งเนาะ ถ้าแป้งเกินเยอะแล้วก็บีบแป้งออกนะคะ ไม่มีอะไรตายตัวนะคะ แป้งตัวนี้ทำสามารถทำได้หลากหลายเลยนะคะ เราจะดัดแปลงเป็นไส้ อะไรนะ เป็นพายมะพร้าวอ่อนอะไรก็ได้นะคะ นี่ตัวใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึง ค่ะตัวนี้ ตัวเล็กตัวใหญ่แล้วแต่เราเลยนะคะ นะคะ ทำแค่มันเป็นลายแค่นี้นะคะ ค่ะเรียนบนถาดแบบนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็ปั้นคุกกี้ออกมาแล้วนะคะ คุกกี้ไหมทองนะ ทีนี้เราก็จะทา หน้าด้วยไข่แดงนะคะ ก็เตรียมไข่แดงมาหนึ่งฟองนะ จะใส่ สีส้มไปนะคะ สักสองสามหยดอย่างนี้นะคะ เพื่อให้สีมันสวยขึ้นไหน ค่ะ ผสมไข่แดง นะคะ คนผสมกันนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ทา คุกกี้ของเรานะคะ สีก็จะสวยขึ้นนะคะ พอเราอบออกมานะคะ เราจะวอร์มเตาอบไว้ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศานะคะ ระหว่างนี้นะคะที่เราทาอยู่ค่ะ ไฟบนล่างนะคะ จะเปิดพัดลมหรือไม่ก็ได้หมดนะคะ อบไปประมาณ ยี่สิบห้า นาทีถึง สามสิบ นาทีนะคะ แป้งของเราเหลือนะคะ เราเดี๋ยวเราจะไปทำเมนูอื่นอีกนะคะ แช่ไว้ในตู้เย็นได้ประมาณ ห้าวันนะคะ นี่ถาดนี้ก็จะประมาณ สี่สิบ ตัวนะคะ เราก็ใช้เวลาปั้นสัก ยี่สิบ นาทีประมาณนั้นนะคะ ใช้ไข่หนึ่งฟอง ในการทาก็จะพอดีถาดเลยนะคะ ได้ประมาณ สี่สิบ ตัวนะค่ะ แล้วก็อบคุกกี้ไหมทองออกมาแล้วนะคะ อบไปประมาณ ยี่สิบห้า นาทีนะคะ เพราะตัวเล็กขนาดนี้นะคะ แล้วแต่ตัวเล็กตัวใหญ่นะคะ ถ้าตัวใหญ่ก็สัก สามสิบ นาทีนะคะ อันนี้ประมาณ ยี่สิบห้า นาทีก็พอแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะแซะออกนะคะ แล้วก็วางให้เย็นตัว คุกกี้ไหมทองนี่อร่อยมากๆเลยนะคะ ก็ทำง่ายนะคะ เราจะเสียเวลาแค่ตอนการปั้นแค่นั้นเอง ก็จะมาดูเนื้อคุกกี้กันนะคะ แบบนี้นะคะ มีไส้สับปะรดนะคะ รสชาติก็อร่อย เรียบร้อยแล้วนะคะ คุกกี้ไหมทองของเรานะคะ ลองทำรับประทานดูนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ